สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ สวัสดีนะคะ มาพบเรากับช่องพลายทองคำน้องภูเบศนะคะ เดี๋ยวแม่พลอยก็น้ำตาไหลอีกแล้ว แม่พลอยน้ำตาไหลอีกแล้ว อืม อืมนะคะ อ่ะ เดินตาม เดินตาม นี่มาอีกแล้ว ฮี่ปูเบศ เดี๋ยวน้องภูเบศ หนึ่งปีห้าเดือนแล้ว หนึ่งปีห้าเดือนแล้ว เด็กชายขี้ดื้อของเรานะคะ อายุหนึ่งปีห้าเดือนแล้ว ไหลแม่พลอย เล่นดิน เดี๋ยวดินก็เข้าตายอีกหรอก เด้ <laughs> บังภูเบศอะ แม่พลอยบังภูเบศ ห่วย เฮ้ย ภูเบศทำไร เบศทำไร เบศทำไร ทำไรเบส หนูไปเหยียบของแม่ทำไม หนูทำไร <laughs> หนูทำอะไร คันเหรอ คันเหรอ มานี่เร็ว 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 มา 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 ไม่ยอมมาเลย เบส มา มาเร็ว มาเร็ว ไปเหยียบอะไรของแม่ คันเหรอ หนูคันเหรอ อืม กอดหน่อย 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 <laughs> อืม ดูพุง อ้วนมากๆเลย เบสอ้วนมากๆเลย น้องทำไหนไม่รู้ <laughs> คันขาหรือเปล่า ได้ของเล่นใหม่แล้วภูเบศอะ <laughs> ดูสิแค่นี้จะสูงกว่าแม่แล้วเนี่ย <coughs> จะสูงกว่าแม่แล้วภูเบศ เบสจะสูงกว่าแม่แล้วครับ มานี่ ถอยมา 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 จับมือ จับมือ มาจุ๊บกล้องหน่อย จุ๊บกล้องหน่อย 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 เอาไม่ได้ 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 ไอ้ มา ขอมือ ไม่ให้ หมดกัดเลยน่ะ <laughs> ดากน้อยๆ เอาแล้วหนีพี่ไปไหน เอาหนีพี่ไปไหน แฮ่ จุ๊บปะ หูกลางเลย แฮ่ เฮ้ย อ่ะชอบหันหลังให้กล้องอะเบดอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้าแก่ก็ยืนโยกอีก <laughs> เออโยกไปโยกมา <coughs> โอ้ย อืม ทำความสะอาดหลักเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม ลุงทองคำนู่นลุงทองคำนะคะ ก็จะเป็นกองหญ้านะคะ กองนั้นก็น่าจะให้ลุงเชือกเดียวเลยนะคะ กองหญ้านั้นนะคะ กองพวกนี้ก็จะเป็นของน้องภูเบศแม่สานะคะ กับ ป้าแก้วนะคะ แต่สับปะรดก็จะห่อไปให้ลุงทองคำกินด้วยนะคะ แต่บางทีก็เอาหญ้ากองนี้ไปให้ลุงกินด้วยนะคะ แบ่งกันกินนะคะ ขี้ดื้อน้อยภูเบศ แม่พลอยน้ำตาไหลอีกแล้ว แม่พลอยน้ำตาไหลอีกแล้ว เจ็บตา เล่นฝุ่นนะคะน่ะแม่พลอยเล่นดิน กองทราย อืม ไป ดูน้องภูเบศนางภูเบศ ภูเบศครับ เนอ ลุงทองคำก็โอ้ย ก็ไม่ได้มองที่สวนหญ้าร้านนะคะหญ้าก็เริ่มโตแล้วนะคะหญ้าเริ่มโตแล้ว ปลูกไว้ให้ ครอบครัวช้างทั้งสี่เชือกนะคะลุงทองคำป้าแก้วนะคะ อ่าน้อง เมษาภูเบศนะคะ หรือแม่พลอยนะคะ ไว้กินนะคะหญ้านะคะ ปลูกหญ้า นี่ก็เป็นสวนในบ้านนะคะสวนในบ้าน ฝั่งนี้ก็เริ่มโตแล้ว แต่ยังเล็กอยู่นะคะ นี่ก็เป็นสวน อยู่ทั้งหน้าบ้านนะคะ แต่ อยู่ในรั้วนะคะ อยู่ในรั้ว นี่ ถ้าเกิดพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ